แม่
ศูนย์สามหกศูนย์สามหก
ศูนย์สามหกตัวไหนคะแม่ชี้
ตัวนี้จ้ะ
โอ้
ศูนย์สาม
ศูนย์สามหก
ได้เยอะอยู่หลายแสนอยู่ หมดนี่เลยอ่ะ
หมดนี่เลย
คนพี่น้อง
มาหกเลยค่ะ
เลขอะไรคะแม่
สอง
สอง
เลขสองนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
ตั้งแต่
จังหวัดพุลางวดหกหนึ่งก็เจ็ดเก้าพุลา
ตั้งแต่งวด
ถูกบงหันก็ได้เก้าหกหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ที่นี่เห็นคนไหนซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้าใช่ไหมมันก็ออกที่หกหนึ่งที่จุดทูปตรงนั้นก็ได้
หกหนึ่ง
ได้ก็ได้หกหนึ่งว่าคนลุกได้ทุกคนเลยก็เลยมางวดที่แล้วว่าจะมาคนมันเยอะ
คนหลายเลย
คนหลายนี่บ่มาแปดคนกับบ่เข่านั่งวันนี้ก็ได้มามา
แสดงว่าดูดูตลอดว่า
เก่าเม่นเม่นเม่นยังกับมาคือเก่า
โอ้ดูตลอดว่า
ที่ตลอดจ้ะ
ช่วงไหนคนเยอะจะไม่มา
คนเยอะจะไม่มาเพราะว่า
ไม่ไม่
เออบ่พอเพิ่นก็เลยคนหน่อยก็เลยสิมา
ครับมา
ค้อน
นี่เนาะกาฬสินธุ์แล้วนี่เนาะ
ไม่มาจากอำเภอ
ใช่ทุบลงแรงๆเลย
เชียงยืน
ขอนแก่นบอก
สารคาม อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
ก็งัด
นี้นะครับ
งัดลง
ถูกกันทั้งหมดเลยใช่ไหม
ได้ทุกคน
คนละแสนสองแสนทั้งหมดเลย
โอ้ยได้เยอะเลย
โอ้ได้เยอะด้วย
วันนี้จะเอาเยอะๆเหมือนกัน ได้ในตามเลยได้
ไหนคนไหนเยอะสุด
คนนี้เลย
ใจเป๊ะเลยเนาะ
ได้เยอะ
แม่ชื่ออะไร
แม่ลำไย
อายุเท่าไหร่
อายุห้าสิบแปด
ของอาจารย์ที่สุดในชุดหกเนี่ย
ในชุดเหรอชุดที่หกใช่ไหม แม่ชอบหกสี่
หกสี่
ชอบมากงวดที่แล้วน่ะ ซื้อศูนย์หกสี่ออกศูนย์หกสาม
อืม
แม่จะตามอีก
หกสี่
แม่จะตามอีกเลขหกสี่
หกสี่ชอบ
ตามไว้ตามไว้เนาะตามไว้ตามไว้
เมื่อคืนเนี่ย
กล่องข้าวแม่หนูลืมกล่องข้าวใส่
เอาให้เพื่อนกินกับยังบัดนี้
ไปแม่เวลเข้ามาใบขอบข้ามหวาน
ผลไม้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวไหว้ก่อน
มาลัยด้วย
แม่จุดธูปไหม
จุดตรงนั้นแล้ว เพราะว่างวดก่อนได้ตรงนั้นไง
โอ้
จุดเสร็จแล้วจะกลับไปดู
จะกลับไปดู
ไหว้เสร็จจะกลับไปดู
โอเค เดี๋ยวไปดูเลขทูปของคุณแม่
หกหนึ่งเต็มๆเลยงวดที่แล้วให้ลอตเตอรี่ได้
อะไรทำไมเอามาเยอะจังขวด
เอา
เดี๋ยวจุกให้
เออเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวให้ไหว้เสร็จก่อน
อ่าเดี๋ยวไว้เสร็จก่อนนะ
เดี๋ยวเราไปดูเลขทูป
คุณแม่ คุณแม่ได้เยอะไหมคะ
ได้เยอะค่ะ
ได้เยอะหลักแสนเลย ได้เยอะมากเลย โอ้โห หลักแสนเนาะแม่เนาะ
เลยปู่ให้เต็มๆเลย
ข้าวก่อน
ค่ะ
ได้ทุกคนที่มา
มากันกี่คนคะแม่
มากันห้าหกคน
หกคน
คน
อืมเจ็ดกับโซเฟอร์
หกกับโซเฟอร์
หกอืม
นี่มาลัยคนละพวงเลยหกพวง
หกพวงอืมเฮ้ยคุณแม่มาให้เลขอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ปีแล้วเนี่ย
หกพวง
หกพวงเลยเห็นไหมมาลัยก็หกพวง
อืม
มาลัยหก
มาลัยก็หก
หกเลยนี่นี่อันนี้ห้าอันนี้หนึ่งเป็นหก
โอ้หกหนึ่ง
หก
ห้าหนึ่ง
สี่สี่
เอาหกสี่ ฮะคุณแม่ชอบหกสี่เหรอคะ
ชอบหกสี่มากเลยงวดนี้
โอ้วันนี้คุณแม่ชอบหกสี่มาก
ตามไปดูเลขทูปเดี๋ยวให้จับจับลูกปิงปองเพื่อที่จะจะตรงกับเลขทูปไหม
โชคมากเลยโชคมากมากเลย
ค่ะ ฝัน
เลยหมดนี่เลยอ่ะ
หมด
หมดนี่เลย
โอ้โห
งวดเก้าเจ็ดทางได้หลายแล้วเจ็ดเก้าน่ะ
เองนะ
งวดเจ็ดเก้าแล้วทางได้หลาย
ไอ้ทุน
เจ็ดเก้าที่มันออกตัวเดียวนั่นน่ะ
อืม
เจ็ดเก้าบนน่ะ
เออจ้ะ
เคยถูกสามตัว
เก้าเจ็ดเก้าน่ะ
เคยถูกสามตัวสี่สี่หกแล้วก็สี่สี่ล่างแล้วก็ลอตเตอรี่ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้โห
ให้เต็มเต็มๆเลยแล้วก็มาเก้าห้าหนึ่งอีก
ค่ะ
แต่งวดนี้งวดที่ถูกเนี่ยได้เยอะสุด
ได้เยอะสุดได้ได้เยอะสุดอะสี่สี่หกพอได้บนล่างแล้วก็ได้ลอตเตอรี่ด้วย
อืม
เกือบล้าน
ได้เยอะอยู่หลายแสนอยู่
โอ้โหเกือบล้านเลย
ครึ่งล้าน
ไปจะไป
คุณแม่ฝันดีไหมคะมา
ฝันดีอยู่
ฝันว่ายังไง
มิแต่อยากมาหาเพิ่นแหม่
โอ้
มิแต่อยากมาหาก็เลยชวนกันมาพี่โชเฟอร์
ค่ะ
นุชได้มาอะไรหรือยัง
เดี๋ยวให้คุณแม่เพิ่นไหว้ก่อนเนาะ
เอาจับ
แม่ก็นำนะคะ ของนะมาไหว้เนาะตามสัญญานะคะ คุณแม่บอกนะคะ
ตามสัญญา
ค่ะ
แม่มาตามสัญญา
มาตามสัญญา
ตามที่ผ่านเลย
โอ้ งวดนี้อะไรครับ
วันนี้ได้อะไรวะ
งวดนี้ได้อะไร
เนี่ยมาล้วงอยู่นี่แหละ
อืม
จุดทูบแล้วจุดทูบแล้ว เอาออกบ้างนี่เดียวอ่ะบ้างใส่ปากกาหวานเนาะแม่บ้างที่หันละ
เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นจะจบ
สบายก่อนนะ
จับปิงปองนะคะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วถูกใส่ผู้นี้แล้วผู้นี้ถูกแล้ว
แม่รับเต็มเต็มๆอืม
นี่ยังไม่รู้เลขทูบนะ
เดี๋ยวเรารอลุ้นเลขปิงปองที่คุณแม่จับก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นเลขทูบเนาะที่คุณแม่จุดไว้อยู่อ่าด้านหน้าปู่อนันตะนะคะ
มาหกคนค่ะ
มาหกคนพี่น้อง
มาหกด้วยค่ะ
เลขอะไรคะแม่สอง
เลขสองนะครับตัวแรกเลขสอง
สองนะคะตัวแรก
สาม
สาม
สามตัวที่สองสาม
หกเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
หก
สองสามเจ็ด
เจ็ด
สามเจ็ด
อ่าสองสามเจ็ดนะคะสองสามเจ็ดนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรารอลุ้นนะคะเลขทูบของคุณแม่นะคะ
ดูเลข
เดี๋ยวให้คุณแม่นำไปเลยไปดูเลขทูบนะคะ ที่คุณแม่จุดไว้นะที่หน้าปู่อนันตะนะคะ ทุกท่านอ่ะเรามาถึงหน้าปู่อนันตะแล้วนะคะ ตัวไหนคะแม่
ศูนย์สามหกศูนย์สามหก
ศูนย์สามหกตัวไหนคะแม่ชี้
ตัวนี้จ้ะ
โอ้
สามหก
ศูนย์สามหก
ขนลุกเลยผม
คุณแม่ขนลุกเลยศูนย์สามหกตัวเก่า
เก่าตัวที่แล้ว
อืม
ศูนย์สามหก
เลขเดิม
สามหก
เลขเดิม
ตรงใจเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ชอบเลย
ชอบเลยคุณแม่บอก
ตัวนี้จ้ะตัวนี้
ศูนย์สามหก
ตัวเดิมตัวให้หกสามหกสองอยู่
นี่นะคะศูนย์สามหกนะคะทุกท่าน
สามสี่
เลขทูปของคุณแม่เนาะ ศูนย์สามหกนะคะ ตัวเดิมเนาะ
สามหกกับสามเจ็ดใกล้กันเลยกับคุณ
เมื่อกี้ก็จับปิงปองได้สองสามหกเฮ้ยสองสามเจ็ดเนาะ เลขทูปก็ศูนย์
ศูนย์สาม
สามหก
ศูนย์สามหก
ตัวตัวเก่าเต็มเต็มเลยป้า
ตัวเก่าเต็มเต็ม
หกสามสามหก
ไปถ่ายรูปไปไปนี่
ก็ทำ
พี่น้องค่ะ
คุณแม่ว่าสามหกสามเจ็ดนะคะ
ศูนย์สามหก
พี่นุชหกสามหกสาม
เดี๋ยวถ้าเบิ้งมุมนี้มันจะสูง
สามหกสอง
เจ็ดนะคะเมื่อกี้จับปิงปองได้ตัวไหนนะคะคุณพี่
แม่จับปีปองได้ตัวใด
ศูนย์สาม
สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ดจุดทูบได้
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหกแล้วแล้วอันนี้คืออะไรคะตัวนี้
อันนี้คือเออผลไม้ถวายปู่
แล้วก็จุดอีกทีหนึ่ง
จุดอีกทีหนึ่งแต่เออที่มาด้วยจุด อันนั้นแม่จุด
อ๋อคือจุดใครจุดมันเลย ดวงใครดวงมันด้วย
อันนี้ไม่จุดให้แต่เราจุดให้แต่เราจุดหนึ่ง
อืม
คนนี้ดวงดี
ค่ะ
เขาก็เลยให้ แต่อันนี้พี่สาวจุด
ค่ะ
อืมนะคะคนดวงดีจุดนะคะท่านผู้ชม
พวกหนูติดตามอาจารย์มาตั้งแต่สมัยเพิ่นปะเปียง
โอ้
เอฟซีตัวจริงเลย
ค่ะ
ปะแป้ง
ปะแป้ง
เป็นพม่าอยู่
ยังบอกไม่ได้ครับแต่จุดแล้วครับจุดแล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้ได้
งวดงวด
แต่ทูนไม่เข้านะ แต่แต่แต่เลขทูบแม่เข้า
อ๋อ
เลขวงไหนะเข้า
คุณคุณแม่จุดเลขทูบแม่นมากี่งวดแล้วคะแม่
หลาย
โอ้ย
หลายฝั่งนู้นยืนยันเลยว่าหลายงวดแล้ว
ต้องงวดมาหลายงวด
อืมคือจากเลขทูบเลยเหรอคะแม่
เลขทั้ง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 ดวง ไหทั้ง
อ๋อทั้งจับปิงปองแล้วก็เลขทูบด้วย
จับปิงปองแล้วก็
อ๋อนับได้ไหมคะว่ากี่งวดแล้ว
ปีกายนี่มัดปีเนาะ
ฮะ โอ้โหทั้งปี
หกงวดซ้อนเลย
โอ้โห
หกงวดซ้อน
ปีนี้เนี่ยหัวก็ได้สามสี่งวดนี่ละ
สามสี่งวด
ได้ซ้อนกันสามงวดมีสี่สี่หกกับหนึ่งเก้าห้าหนึ่งกับเก้าศูนย์ต่อกัน
ค่ะ
ก็มาเว้นบางแต่ว่าหันก็มามาได้เจ็ดเก้ากับหกหนึ่งอยู่
ค่ะโอ้
ก็มาเว้นบางหันแล้วเราไม่แปด
แปดไปไหนนั่นแหละ
แปดไปไหนค่ะ
มากคือเก่า
แต่ก็มาคือเก่า
อืม
พอเป็น
แปดอยู่ไหนวติแปดไปไหน
หกหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อมันซื้อบ่ได้นะมัน
อีกคนนะคะจุดเลขทูปแปดสองสองนะคะ